สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ Melia ภูเก็ตไม้ขาวนะคะ วันนี้เรามาเข้าพักกันในห้อง Type One Bedroom Villa with Private Pool จริงๆเราได้อัปเกรดแหละ จริงๆห้องเราที่จองมาตอนแรกเนี่ยไม่มีสระนะคะ แล้วก็เขาได้อัปเกรดให้เรามาห้องนี้นะคะ
จริงๆแล้วเนี่ยเราได้อัปเกรดรถรับส่งด้วยนะครับ ตอนแรกเนี่ยเราจองไว้เป็น Camry แต่ถึงเวลาจริงๆแล้วเนี่ยเราได้เป็น C-Class นะครับ
เดี๋ยวจะพามาสำรวจห้อง type นี้กันนะคะ ก็เข้ามานะคะก็จะเจอกับโซฟาข้างนอกแบบนี้เป็นโซนพักผ่อน outdoor ถัดมาจะเป็น sunbed นะคะ แล้วก็จะเป็น private pool อันนี้เป็นสระส่วนตัวในห้องเราเลยนะ แอบมองไปตรงนู้นจะเห็นอ่าง bathtub ตรงนี้ โอเคเข้าห้องกันนะคะ เข้าห้องทางนี้ค่ะ ในห้องนี้นะคะ เข้ามาโซนขวาเนี่ยก็จะเจอกับทีวีแล้วก็โซน complimentary ทั้งหมดของโรงแรมเลยนะคะ ก็จะเป็นชากาแฟ เครื่องชงกาแฟแคปซูล น้ำดื่มนะคะ ก็น้ำดื่มเนี่ยขอได้ตลอดเลย ขอเพิ่มได้นะคะ ก็ตรงนี้จะเป็นเตียงใหญ่น่านอนมากเลย ขออาบน้ำก่อน แล้วก็ตรงนี้จะเป็น beach bag สวยเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาไปใช้ นี่แล้วก็ตรงปลายเตียงนะคะ ก็จะเป็นโซฟาให้นั่งเล่นพักผ่อนแบบนี้ โรงแรมนี้โซนพักผ่อนในห้องเยอะมากเลย มีคิดว่าสามวันสองคืนเนี่ย ก็อาจจะอยู่แต่ในห้องเลยก็ยังได้เนาะ แล้วก็โซนนี้จะเป็น อ่ะมาตรงนี้ก่อน อันนี้จะเป็นโซนตู้เสื้อผ้านะคะ ก็จะมีไฟฉายนะคะ แล้วก็มีเตารีดไอน้ำ ตู้เซฟ แล้วก็ตรงนี้จะมีไดร์เป่าผมให้นะคะ รองเท้าชายหาด เสื้อคลุมแล้วก็ร่มประมาณนี้เนาะ ซ่อนไว้ตรงนี้เนียนเลย ถัดมาก็จะเป็นห้องน้ำทางเข้าอลังการมาก ก็เข้ามาก็จะเจอกับห้องน้ำนะคะ แล้วก็ออกมาจะเป็นซิงค์โซนแต่งตัวตรงนี้ ไฟสวยมากเลย การตกแต่งที่นี่สวยมากเลยเนาะ แล้วก็เราจะออกไปตรงนี้นะคะ จะเป็นโซนอาบน้ำเป็น shower นะคะ กับ bathtub ตรงนี้ อ่า ตรงนี้อาจจะดูเหมือน outdoor นะคะ ก็ถ้าอาบน้ำก็ปิดม่าน แล้วก็แช่อ่างตรงนี้ พรุ่งนี้น่าจะฟินเลย ห้องที่เราจองมานะคะ ถ้าสองคืนเนี่ยก็จะได้ bubble bath วันนี้เรามาถึงดึกนะคะ อาจจะเป็นการรีวิวห้องในช่วงกลางคืนหน่อยเนาะ ก็ประมาณทุ่มหนึ่งตอนนี้ก็คือมืดละ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เราก็จะพาไปชมรอบๆตัวโรงแรมนะคะ มีสระว่ายน้ำสองที่ห้องอาหารสองห้องนะคะ แล้วก็จะพาไปดูลายอาหารเช้ากัน แล้วก็ไปเดินเล่นชายหาดกันค่ะ บ๊ายบาย
เช้าวันที่สองครับ ตอนแรกเราก็ว่าจะไปกินอาหารที่ห้องอาหารครับ แต่ว่าคิดไปคิดมานะครับ เลยตัดสินใจกดสั่งให้มาเสิร์ฟที่ห้องแทนนะครับ โดยที่เราเลือกเนี่ยจะเป็น floating นะครับ บวกไปอีก ห้าร้อย บาทนะครับ ระหว่างรออาหารครับ ทำให้เรามีเวลาที่จะถ่ายรูปเล่นกันสักนิดนึงนะครับ หลังจากทานอาหารและพักผ่อนกันเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ เราก็เลยวางแผนกันว่าเดี๋ยวไปเดินเล่นรอบๆโรงแรมกันดีกว่า จักรยานนะครับ สามารถเช่าฟรีนะครับ สามชั่วโมง คือต้องบอกเลยนะครับว่าสระริมหาดของโรงแรมนะครับ บรรยากาศดีมาก หลังจากเดินทั่วที่พักแล้วนะครับ ผมเนี่ยเมื่อยขานะครับ ก็เลยต้องใช้บริการนวดสักนิดนึง
Good at what I do.
แต่ว่ารอบนี้ไม่ได้ใช้บริการของโรงแรมนะครับ
Watch me walk away, putting myself on display. One, two, three a day. I'm on my way, on my way. I'ma have you on tiptoes, watching my diamond afterglow. I know you wanna take me home. I'm on my way, on my way. O M W, on my way to you.
แน่นอนนะครับ ช่วงพระอาทิตย์ตกนะครับ เราก็จะมาถ่ายรูปกันเสมอนะครับ วันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ จังหวะที่แสงสวยๆนี่มีสั้นมากจริงๆครับ หลังจากถ่ายรูปมาเหนื่อยๆทั้งวันครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาอาหารเย็นแล้วนะครับ หลังจากทานอาหารกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กลับห้องพักนะครับ วันพรุ่งนี้เราก็จะเดินทางกลับกันแล้ว เช้าก่อนกลับนะครับ เราก็ตั้งใจว่าจะถ่ายรูปกันอีกเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ไปทานอาหารเช้ากัน ห้องอาหารที่นี่นะครับ จัดมาได้สวยและน่ารักดีนะครับ ก็ถ้าใครแพ้อาหารอะไรนะครับ สามารถแจ้งได้เลยนะครับ และแล้วก็ถึงเวลาเดินทางกลับแล้วนะครับ คลิปต่อไปเราจะไปเที่ยวกันที่ไหนนั้นฝากติดตามด้วยนะครับ